Luxury สุดๆ
ราวบันไดยังแต่งเป็น European เข้ากันดีกับตัวบ้าน
มาดูห้องนอนใหญ่กันบ้างครับ มีห้องแต่งตัว แล้วก็โต๊ะทำงาน มองออกไปด้านนอกหน้าต่างครับ ก็เห็นหน้าบ้านโปร่งๆแบบนี้เลย
มาแอบดูด้านในห้องกันต่อครับ ด้านหลังเนี่ยอ้อมไปด้านซ้ายจะมีห้องน้ำอยู่นะครับ แต่งข้างในไว้ก็ luxury เหมือนกัน
ต้องบอกว่าโครงการนี้เขาเก็บรายละเอียดของตัวบ้านนะครับ พื้นตู้ interior เนี่ย space ดีมากๆ
ทุกวัน
ที่เดินออกมาจากห้องครับ ก็จะเห็นโคมไฟสวยๆ ทางเดินแบบนี้เป็นบ้านในฝันของใครหลาย ๆ คนเลยใช่ไหม มีแขกใครไปมาแล้วก็เดินออกมาดูริมหน้าต่างแบบนี้ได้ครับ สบายหูสบายตาเหมือนอยู่เมืองนอกไม่มีพิษพอเดินสำรวจรอบตัวบ้านเสร็จนะครับแล้วก็มาหาทางเดินแนวสายไฟจากตัวหลังคาที่จะติดแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เดินเข้ามาที่ตัวตู้ไฟครับ โดยที่ตู้ไฟเขาออกแบบอยู่ใกล้ๆห้องครัวหลังบ้าน แผนของเราก็คือจะเดินท่อไฟครับเข้ามาด้านหลังตัวบ้านนะครับแล้วทะลุด้านบนฝ้านะครับมาลงอยู่ด้านข้างของตัวตู้ไฟตรงนี้นะครับเพื่อให้ตัวบ้านสวยงามนะครับและไม่เห็นท่อไฟในตัวบ้านจะเป็นตู้ไฟแบบนี้เลยใครอยากดูตอนติดตั้งเสร็จคอมเมนต์ไว้เดี๋ยวผมมาถ่ายให้ดูต่อ